ไฮโยโอสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ผมตอบโอ๊กนะครับโอตอนนี้เราต้องไปดูตอน
คนเดียว
Resident Evil สี่นะครับ ตอนนี้เราตะโกนแคสอยู่
สาม
จะมีคนจะพูดว่าอะไรจะมากวนใจสักนิดหน่อย กูจะเอาอะไรดีวะเอาอันนี้ดีกว่านะครับ โอเค ตอนนี้เราเข้าไปอยู่ในสูตรโหมด เออมึงไม่ต้องมายุ่งนะ ได้ยินไหม เนี่ยนะครับโอ้จะได้ยินเสียงรำคาญ ผมกากยังไงไม่รู้ ผมเล่นไม่เป็นนะครับ ผมโคตรกากของโคตรโคตรโคตรนะครับ แล้วอย่าให้ใครด่าผมก็ได้เลย ด่าโลดไม่มีอะไรไม่มีปัญหา
คอย คอย
มันจะได้ยินเสียงอะไรนะครับ
คอย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องฟังมันนะครับ มันจะ
คอย
มันจะบีแต่ปะคอยปะคอยนะครับ ไม่ต้องฟังมัน
ขาบอกบอกที่ควาย
แล้วมันก็จะได้ยินว่าปักขี้ควายนะครับ เราเราต้องอย่าไปฟังจัง เพราะไอ้นั่นมันมันเป็นขี้เถ้านะครับ แล้วเรามาเล่นด่านนี้แต่เลยนะครับ โอ้พ่อค้าไปซื้อแบบเราไม่มีเงินโอ้ยเปิดเลยเอาละครับมามาอยู่ตรงอยู่ตรงอยู่อยู่นะครับ โอ้ ตอนนี้นะครับ โอ้เราเราเราไปแม่งเลยไม่ฟังแม่งเลย อันนั้นครับโอ้โหมีตัวนึง โจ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  ผมกาโคตรโคตรจะมีใครไฟกับผมตมาแม่งเลยมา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 ดูดูที่เกโกตา พี่จะไฟจะไฟโอ้ยแม่งมาติดติดเลยนะ โดเฟรชกินอาหารตัวนะครับโอ้ จะตายแล้วผมบอกแล้วว่าผมกะ ถีบแม่งเลย มึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม จุยสัตว์เอ้ย หนีไปตายซะ โอเค โอเคกูไม่ไหวแล้วว่ะ เอือโอ้โหแม่งใช้จอบนะครับอืมผมนี่ออกเลย มีตัวอะไรจะมายุ่งกับผมก็ช่างมันนะครับเออแต่ผมจะเล่นด่านหกได้ไหมอยาก เอาด่านเจ็ดไหม ลองเอาด่านเจ็ดนะครับโอเคเสียงผมมาแล้วนะครับแม่งเอ้ยนะครับจะได้ยินเสียงแม่งเอ้ยนะครับเพราะผมพูดเองนะครับเออจะได้ยินเสียงอืมนะครับเพราะผมยังเรียนอยู่ในสมาร์ทเปนะครับโอ้ตอนนี้อืมจะได้เจ็บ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 โอ้ยมึงอย่ามายุ่งนะ จะเอาจะเอานะครับเออตอนนี้ได้สองนาทีโอ้ยไม่ฟังเลยเลยเลย โอเคสรุปโอ้แอดลี่วัดดีโอ้นุ่มเนี่ย ไปไปต่อไอสัตว์ไปกูไปไอแอดลี่มึงหยุด
โอ้ย
มึงรออยู่ตรงนี้ก็ได้
เจ็บหัว
ทำไมไปไม่ได้วะ โอเค อันล็อก แอลลี่ไปดูปะ รออยู่ตรงนี้แหละ แอดลี่กูบอกให้มึงรออยู่ตรงนี้ไง พอจะได้สักนี่ไหม โอเคได้กระสุนปืนกลมาห้าสิบแต่ผมไม่มีปืนกลนะ แอลลี่รออยู่ตรงนี้ มาเนี่ย ไปไปไปฟังนะ โอเคนะครับ สวยสวย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอเคโอเค สี่สาม อยู่ตรงนี้แหละวิ่งวิ่งวิ่งเตรียมแล้ววิ่ง อัดอยู่นะครับตอนนี้ อาจจะได้ยินเสียงเงียบๆหน่อยไอสัตว์มึงอย่ายิง ยังไม่ตายอีก สัตว์เอ้ย มึงยังไม่ตายใช่ไหม มึงยังไม่ตายนี่ หมดไปตีตะสูแล้วว่า ไอ้ปาก ปรสิตเหรอปรสิตเหรอ ปรสิตยาก เล็งหัวสักนิดหน่อย โอเคนะครับเจอเสียงเงียบๆหน่อย เออตาย โอ้ยมึงยังไม่ตายโอเคตายแล้วนะครับ เฮ้ย ตามมา โอเค อือ ไปไป ไปมาสีเขียว ไปไปไป นะครับจะได้ยินเสียง เป็นเสียงควายตัวหนึ่งนะครับมันพูดว่าเวียก นะครับไอสัตว์เอ้ย
โอ้ย ไม่ยอมไม่เอาไว้
นะครับโอเคจะได้ยินเสียงปัญญาอ่อน ฮึ โอ้ยกูฆ่าแอชลี่
ไหน
ฆ่าแอชลี่ จะฟันให้ถูกตรงเรื่องไม่ใช่
ฆ่ายังไง
อ่าเริ่มใหม่ครับ แม่งมันกระโดดลงมาสูงเองเนาะ บ้าไหม โอ้ หนี
Follow me. Wait.